สวัสดีครับเฒ่าเล่นเกมนะครับ แล้วก็เอสซีแมนคุณตะวัน และก็คุณเข้มนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราจะไปพืชไร่นะครับ ไปเก็บเกี่ยวผลผลิต ลุงก็จะตูดอาศัยชุดฟรีไปก่อนนะครับ เพราะว่า
วันนี้เราจะเป็นหนูกันฮะ
<laughs> ไป เก็บปืนกันไว้
ไปเลย
เก็บปืนกันไว้เดี๋ยว ปืนลั่นอีก รอพวกมาหาอีก
ตรงนี้เนี่ย เปิดโกดังเหรอ
โอ้มึงใจคอทีมงานมึงให้กูของแค่นี้นะ เสียงมีวิ่งมา ด้าน เข้าในโกดังกันไว้ จะถูกจะแพงก็วิ่งเข้าโกดังเข้าไว้ ไหนมีอะไรกันบ้างครับพี่น้อง โอ้ยกระติกน้ำมีราคานะนี่ไม่เก็บกันเหรอ
เก็บเลยครับ
กระติกน้ำเนี่ยใบเนี่ยผมจำได้หลายบาทนะ ไม่พูดให้
โหเพื่อนมันไปเครื่องบินก่อนเลย
เฮ้ย
ไม่เขา
อะไรวะ
เฮ้ย ไม่ตะกี้ผมว่าผมเก็บกระติกน้ำแล้วมันหายไปเลยอะ หรือว่าเขาเก็บไปแล้ว
ไปยิงบอท
ยิงอะไรวะบอท
ยังไม่ถามเลยว่า ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้เนี่ยมันคืออะไร ผมสงสัยอยู่เนี่ย
อะไรครับ
ไอ้ที่อยู่ข้างๆตัวเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกล้องจับอะไรสักอย่างเป็น ฮะ คุณพอ
อ๋อพวก
ไอ้จับความถี่
เซนเซอร์จับไปไมโครชิป
ความ ไมโครชิปเหรอ
เขาเก็บอีเวนต์ครับ
แล้วมันยังอยู่กันตั้งแต่หลายแมตช์มาแล้วนะเนี่ย
ใช่
ผมก็ว่าเอ้าแล้วทำไมผมก็ใช้ไม่เป็นไง ผมก็นึกว่ามันเป็นตัวจับสัญญาณ ว่า
อือฮึ
อ๋อไปกันหมดแล้วเหรอ ตายแล้วเพื่อนกู ไปกันแล้วนี่ ว่าจะเก็บของไม่ทันกินเขาแล้วมั้งเขาเนี่ย เอาเว้ย ไปแล้วไปแล้ว เอ้าเสียงตะวันขึ้นเงียบไปล่ะ จังไรตะวัน
มีคนลง มีคนข้างหน้า
ไม่ใช่ มีคนเราก็คุยกันได้ไงแต่ไม่เห็นจำเป็นต้องเงียบถึงในเกมหรอกมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ยโหได้ของสีทองว่ะเฮ้ย ไม่มีช่องฟรีว่ะ
บอท บอทอีลิท
เพื่อนเพื่อนไปตรงเครื่องบินแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ตรง
เรามากันหมดแล้ว
แสดงว่าตรงเครื่องบินนี้ เฮ้ย บ้านข้างๆบ้านข้างมีเสียงวิ่งมา
ระวังนะ
บ้านข้างบ้านข้าง ได้หมวกได้อะไรบ้างวะใส่ไปก่อนเว้ย เฮ้ยมันมาเก็บของแต่มันไม่เอาไปวะ เอาหมวกไปก่อนเว้ย เฮ้ยไม่ใช่พวกเราอ่ะ
อืม ที่เสียงปืน
นึกว่าพวกเรา
ฝั่งนู้น
อยู่ในบ้านมาคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงยังอยู่นี่ฮอเลยนะ ได้ยินเสียงอยู่ข้าง เข้าไปในนี่เหรอใกล้เหรอ
อืม
โหเพื่อนมันลุยลุยสายเดี่ยวเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย น่าจะคนนั่นน่ะ
เฮ้ยเข้ามาข้างๆเลยเว้ยตรงน้ำตกอะเฮ้ยคนหนึ่งเว้ย
อู้ บอดลูกซอง
โอ้ย
หวาดเสียว
นี่ตรงน้ำตกนี่คนหนึ่ง อ๋อบอท อ้าวมีเสียงเก็บแล้วดิ แต่มีขึ้นเสียงอยู่นะ
มันบอกว่า มันบอกว่าอยู่ปาจีนมัน
<laughs> เฮ้ยดีไงดีไงอ๋อ ไปหาผ้าใบสีเขียวตรงนั้นดีกว่าเว้ย จำได้ว่ามี
ตาย
ผ้าใบสีเขียวชอบอยู่ตรงนี้ โอ้ลุงแม็ก ข้างหลังมาอีกคนนึงละ
ถ้าข้างหลังมาน่าจะเป็นคนนะ
เอาไงเราจะ รอมันเหรอ หรือเราจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆก่อน ทิ้งช่วงห่างไปหน่อยไหม โอ้ คุณ ให้กระสุนจำกัดมาเหลือเกินพ่อคุณเลย ผม จะไปเก็บกระสุน ตรงข้างหน้านู้นน่าจะมีให้ผมบ้างนะเนี่ย เดี๋ยวดูดิ54539 54539นะ ไปดู เอ้า ใครอะสีแดงอะ เข้มเหรอ
ผมเองตะวัน
อ้าวเหรอ ไม่ลุงจะมาเก็บกระสุน
อืม
กระสุนมันให้มาน้อยมากตะวัน โอ้ เดี๋ยว
เสียงยิงยังไม่หยุดเลย
มันยัง ปะทะกันเองหรือเปล่าพวกกลุ่ม ไหนดูดิมี54539ไม่มีเว้ย
เฮ้ย ใครยิงไง เอ้า เพื่อน
เพื่อนไปเหรอ
เพื่อนเรายิงอะไรอะ
น่าจะเจอข้างหน้าแล้ว หากระสุนเสริมหมดไว้ไม่มีกระสุนเลยว่ะ กระสุนน้อยมากเลย ตายกู เจอกระสุนแล้วเจอกระสุนแล้ว54539ใครวิ่งอยู่ข้างหน้านั่น
เพื่อนยิงอะไร
ผมครับผม
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ขอฟาร์ม
ตกใจหมด
ขอฟาร์มก่อนช่วงนี้รถ คลังรถไปเยอะ
<laughs> เยอะๆ54539มีกี่แม็กวะเนี่ยมีลูกซอง .45 .45 2แมกกาซีน พลอยโทรหาแม่หน่อยพลอย โทรหาแม่หน่อยลูกพ่อนี่อยู่ ฮะ โทรหาแม่หน่อย ต้องขออภัยนะครับพอดีแม่บ้าน ไม่รู้ว่าไลฟ์ อัดคลิปอยู่นะครับ เอาครึ่งเงียบกันจะแล้วพวกเรา ไปอยู่ไหนกัน
กำลังฟาร์ม
ผมก็ เนี่ยวิ่งมาตามหลังมาเนี่ย
ใครวิ่งมา
กำลังจะ โอ้พวก สาวอัพเช็คเลยนะ ไป
ยิงใครอ่ะ
ฮะ
เอา เพื่อนเราหายแล้ว
เฮ้ย
แต่อยู่ข้างหน้านี่
เฮ้ย ใครทิ้งอะไรไว้วะ เห็นไหมมีของวางอยู่พื้นเลยนะ อะไรอะเต็มไปหมดเลยอะ
ลุงมันมีคนมันมีคน
ไม่มันมีอะไรไม่รู้เป็น
มีคน
อะไรไม่รู้วางอยู่พื้นอะ
อืม นี่เพื่อนเราตายอยู่ข้างหน้านี่
เอาชิบหายแล้วเอา
แสดงว่าโดนมีคนดักมีคนดักมีคนดัก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วนายเห็นปืนเราเงี้ยแล้วถ้าจะยิงปั๊บมันรู้จุดเลย เราเก็บไว้ก่อนนะ มีอะไรบ้าง สับไปได้ครับ มันไม่ยอมให้สับตำแหน่งครับ ยังไงครับนอน เดี๋ยวมีแทงตูดด้วยเนี่ยนอน เฮ้ย เฮ้ย ไปลุก
<laughs>
<laughs> นอนเงียบนอนเงียบมีดแทงตูดเลย เอ้ย รองเท้าสวยดีนี่ซื้อมาจากร้านไหนอะเฮีย เราว่าครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็มาดูเพื่อนเลยครับ ไอ้กระเป๋านายเท่เอ้ยเก็บใช้รุ่นนี้ฮะเก็บเสียง เฮ้ย
ใช่ลุง
น่าจะซัดกันอยู่แถวๆนี้
เฮ้ย มันยังยิงกันอยู่เลย
มันอยู่แถวๆไอ้คอกวัว
อืม
เอางี้แม่
ใช่
เราโยกไปตรงกลางๆแล้วก็ไปเลนฝั่งนู้นเฮ้ยตัวเนี้ย มันเป็นช่วงที่จะวิ่งประสานกันอยู่แล้วอะเพราะเราก็วิ่งยาวมาเนี่ย ถ้าลุงยิงเสียงปั๊บ
เอาไงดี
เอาไงดีเหรอ รอสักแป๊บนึงล่ะ แล้วได้เก็บของกันบ้างยังอ่ะ
ก็รอ
ได้เก็บของกันบ้างยัง
กำลังหาฟาร์มอยู่
แต่ลุงอะเต็มเป้แล้วนะจะบอกให้ของลุงอะเต็มแล้วนะ
อืม
<laughs> เก็บไปเจออะไรสีทองทองไม่รู้ในกระเป๋าอ่ะอันนึงอ่ะ เดี๋ยว ไหนดูที่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยว มันคือ ประแจไฮดรอลิก ราคา 15,000 โอเคเนาะ ได้กระติกน้ำมานะฮะ เราก็จะดูราคากระติกน้ำใบนี้ อ๋อ 6,000 เนี่ย3ช่องกระติก 6,000 ก็โอเคเด้ เฮ้ย เสียงคนวิ่ง ตกใจ
ผมเอง
ตกใจ ยิงขาขาดเลย ไป
<laughs>
ไป ตะวันไป เข้มลุยแล้ว เดี๋ยว
โอ้มีคนวิ่งผ่านมาแล้วนี่
เหรอ
ใช่
ใจเย็นใจเย็น อย่าให้ลุงเปิดนะลุงเปิดดี ซ่อนแค่ไหนก็หลบพวกไม่ได้หรอกนะ รู้หมดเลยเราอยู่นี่
<laughs>
ใจเย็น ปืนปีไม่มีลำกล้องพิเศษครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตรงข้างๆ ข้างบ้านฝั่งนู้น เริ่มเงียบครับแสดงว่าต่างคนต่างรู้แล้วว่า มีการเคลื่อนไหว มีระเบิดเช็คไหมล่ะ มันยังอยู่ขอบขอบกำแพงอ่ะดูแล้ว ประมาณขอบขอบกำแพงอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวผมเช็คให้เอง
เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ ระวัง
เดี๋ยวเช็คดูก่อน
เพราะเสียงมันไปหยุดวิ่งตรงข้างๆเนี่ยนะ โอ้ยปืนนี่มันไม่ได้ช่วยสำหรับผมเลยพูดตรงๆมันปีแค่ศูนย์เล็งให้เฉยแต่ว่ามันไม่มี
<laughs>
ซูมให้ ผมว่า ไม่ไหวจริง ไป
มีเสียงบนบ้าน
ใช่ใช่
มีเสียงบนบ้าน
ใช่ เออ โอ้ สาวเช็คสาวเช็ค โอ้ย
หึ
ตกใจตรง
มีคนมีคน
นั่นแหละนั่นแหละ
ยิงใครอ่ะ
ยิงใครเหรอไม่ต้องแปลกใจ ลุงคนเดิม
บอท
ไม่ใช่
บอทบอสหรือเปล่า
ไม่รู้
เออบอทมีใครผมถาม
อ๋อเข้าใจว่านึกว่าใครยิงตะกี้ ลุงเอง ลุงเอง
โอ้ย โยนพลาดอีกดักทางไปอีก
เอ้า ระเบิดแล้ว หาย ทำให้ขาดความมั่นใจที่เป็นเลย จะเข้าไปลุยต่อดีวะ เสือกเปิดจุดที่มันได้ยินเสียงแล้ว เยอะๆตะวันอยู่บนบ้านเหรอ
เปล่าอยู่นี่นอกรั้วนี่ลุง
เสียงมันวิ่งตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่ ด้านซ้ายมือเราวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยตกลงใครเข้มเหรอ
ผมกำลังบุกเข้า
อ๋อ
ในบ้าน
โอเค ไม่แปลกใจหรอกถ้าได้ยินเสียงเอ้ยพวกเดียวกันด้วยไป
เพราะว่ามันเหมือนจะมีเสียงบนบ้าน
ไปเข้าไปชาร์จเลยเหรอ
ครับ จะชาร์จมันเลย
โอ้โห
มีเสียงบนบ้าน
โคตรโหดเลย นะครับ
ไม่แน่ใจว่าบอทบอสหรือว่าคน
ไม่สันทัด เพราะว่าถ้าผมยิงปั๊บ เราจะไม่มีความลับอีกเฮ้ยฝั่งนู้นเอากันหนักเลย
บอท
เดี๋ยว น่ะเข้าไปแล้วไปหาเข็มแล้วจะฝันเขาทำไมฝันทำไม
เอ้า
ตะวัน เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าไงลุง
เปล่าตอนนี้ใครอยู่ตำแหน่งไหนอ๋อตะวันอยู่หน้านี่เหรอ
ไป เราอยู่ไหน
เราจะไปเลยจะไปข้างหน้าเราไปเก็บของข้างหน้า โรงงานรีไซเคิลเข้ม ไปเข้ม
ไป
โรงงานดีกว่าไป ทีเดียวเลยสุดท้ายแล้วก็ออกเลย ไปโรงงานรีไซเคิลนั่นแหละ ไปลุ้นเอาข้างหน้า
อุ้ยบันดักบนบ้าน
โอ้โห โดนแล้วเหรอ
อ้าว
โดนแล้ว ยิงมันไม่ตาย้
บอกแล ว
ไปรีไซเคิลเลยเรา แล้วก็ออกเลย เฮ้ย เข้มไม่รอดแล้ว ดักด้วยเหรอแสดงว่า
ยิงมันเกือบตายแล้วนะมันเอื้อเอื้อเอื้อ
โอ้โห
ว่าแบบเราตายก่อน
ปะทะกันเลยนะ งั้นผมต้องขอไปเข้มนะครับ ไป
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตะวัน ไปลุ้นเอาข้างหน้าบ้านเนี่ยเอาเนี่ยรีไซเคิลเนี่ยตะวันได้เก็บของบ้างยัง ตะวัน
โอ้ยเรียบร้อยแล้วลุง
เอาตะวัน
ได้เก็บอยู่
เก็บแล้วเหรอ จะเอาเพิ่มไหมล่ะถ้าไม่เพิ่มเราก็ไปเลยแล้วไปหาแมตช์ใหม่เอา
อืม
มีสองทางเลือก
ไปอะไรก็ได้ไป
ไปเลยเนาะเพราะลุงก็เต็มแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไป แบบนี้เข้มจะได้ไม่ต้องรอนานด้วย เอ้ยไป ไปดิเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลุง
ไป เฮ้ย ไม่ใช่เลย ตาไม่ดีมองผิด มา ไม่มีใครดักเรานะ
อืมไม่น่ามีลุง
เข้มไปโดนเขาดัก ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีคนเลยเด้ ไปมาเข้มบอกโอ้โดนดักโอ้ เกือบแล้วมึงเลย ไม่เป็นไรแก้มือในแมตช์หน้า เฮ้ย แหม
เดี๋ยวดู replay กัน มันน่าจะเจ็บเยอะเหมือนกันเลย
ครับขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้ก็คุณเข้มพลาดไปนะครับ วันนี้ลุงตะวันรอดมาได้ก็ โอเคครับให้มีโอกาสได้เก็บทรัพย์สินกันบ้าง ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ